ชั้นที่ห้าศัตรูมีโอกาสขจัด debuff เมื่อเริ่ม turn อ๋อ มาขจัด debuff เราเมื่อเมื่อมันเริ่ม turn ใช่ไหม นี่ เอานี่ออกไป นี่ไปอย่างนี้เลย speed ไปเลย บอกในคลับด้วยอีก ห้าพัน แต้มชนะคลับแล้ว เออ ใครที่อยู่ในกิลด์นะฮะ ช่วยตีกิลด์หน่อยนะฮะ <laughs> จะชนะแล้ว ชั้นแรกๆนี่ก็ auto ไปสบายๆ น่าจะชิวๆ easy easy ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ชั้นแรกๆ เฮ้ย เราไม่มี buff อยู่แล้วนี่หว่า เออ กลุ่มคนหูหนวก บอกไปไม่ เออ บอกเสียงไม่ชัด เออ กลุ่มคนหูหนวกบอกเสียงไม่ชัด แย่แย่แย่ เฮ้ย โห เดี๋ยว อะไรครับเนี่ย ทำไมเราจะตุยเนี่ย รู้สึกเราจะตุยแฮะ เริ่มแหม่งแม่งอะ กดมือดีกว่าอันตรายวะ <laughs> เออ กระแทก เราไม่สนฮะ เราตีอย่างเดียวจังหวะนี้ กระแทก แล้วก็ดอง skill อุ้ย skill มาไม่ทัน บ้าบอ
Warning, and get ready for the battle of
นั่นไงว่าแล้ว skill ไม่พอ ยังดีที่เรา speed มากกว่า ยัดเข้าไปเลย เสือเหรอ โบบะ โบบะ ปุ๊บปั๊บรับโชค ปุ๊บปั๊บรับโชค นี่ตันเข้าไปด้วย แหมมันไม่แข็ง จะแข็งได้ไงมันเป็นบอส บ้าบอ เออมาบอสเลยแล้วกัน โบะ <laughs> easy ชั้นห้า ชั้นห้าน่าน่าจะผ่านทุกคน เพราะมัน easy แล้วตามนี้ชั้นห้า
Perhaps a decent puppet.
ทีม speed ไปเลยชั้นห้า นี่เอาไทอี้เป็น lead แล้วก็มีหลง มีดาเลีย มีแซนเดอร์ มีแพนโดล่า ไปชั้นห้าแค่นี้